สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนค่ะ วันนี้วิชาสังคมศึกษานะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องความสำคัญของศาสนาที่มีผลต่อวัฒนธรรมของคนไทย ไม่ว่าจะเป็นประเพณีต่างๆ วัฒนธรรมด้านการดำรงชีวิต หรือวัฒนธรรมด้านศิลปะต่างๆนะคะ เราจะมาดูกันว่า พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญต่อวัฒนธรรมไทยอย่างไรบ้างค่ะ ค่ะมาดูใบความรู้ที่ครูให้ไปนะคะ ใบความความรู้เรื่องความสำคัญของศาสนานะคะ ศาสนาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะ มีความสำคัญคือเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับคนนะคะ เวลาพบความทุกข์ ก็จะพ้นจากความทุกข์นะคะ ใช้ชีวิตโดยไม่เบียดเบียนนะคะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนตัวเองนะคะ มาดูความสำคัญเกี่ยวกับศาสนา ศาสนาพุทธและศาสนาอื่นๆนะคะ ข้อหนึ่ง พระพุทธศาสนามีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย แน่นอนค่ะ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติของชาติไทย พระพุทธศาสนาจึงมีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ผลงานทางวัฒนธรรมไทย ไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม คือสิ่งก่อสร้าง หรือภาพวาด ฝาผนัง หรือจะเป็นรูปแบบของ เขาเรียกอะไรคะ ตัววัด ตัวโบสถ์นะคะ ที่เป็นรูปแบบของไทยๆ เป็นเอกลักษณ์ของไทยนะคะ ข้อสอง พระพุทธศาสนามีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนไทย พระพุทธศาสนามีความสำคัญ มีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนไทย เห็นได้จากการที่คนไทยมีจิตใจ นอบน้อม มีความเคารพผู้ผู้ใหญ่ในการกราบ การไหว้ การแสดงน้ำใจต่อกัน มีเมตตากรุณา นะคะ ซึ่งจะอยู่ใน การดำเนินชีวิตต่างๆของคนไทย ไม่ว่าจะเป็น ตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องเสมอค่ะ ต่อมาข้อสามคนไทยมีส่วนร่วมกับการฉลองวันสำคัญของศาสนาต่างๆหรือเข้าร่วมพิธีกรรมของศาสนาอื่น ค่ะ นักเรียนคิดว่าคนไทยเกี่ยวข้องกับศาสนาศาสนาอื่นอย่างไรยกตัวอย่างเช่น นักเรียนคะอ่า เช่นการ กราบไหว้เทวรูปต่างๆไม่ว่าจะเป็น ใครรู้จักบ้างนะอ่ากราบไหว้ พระอินทร์ พระอินทร์ที่เป็นเทวรูปของทางศาสนาพราหมณ์มีพระอินทร์ มีพระ นารายณ์มีอะไรอีกคะ ที่เราจะเห็นกันบ่อย พระพิฆเนศนะคะหรือไม่ก็การที่เรา กราบไหว้บูชาศาลพระภูมิ นะคะ การอยู่ในพิธีของทางอ ของพระเจ้าอยู่หัว เช่นพิธี พิธีอะไรเอ่ย พิธีวันพืชมงคลก็ใช่จดพระนางคำแรกนาขวัญเป็นของพราหมณ์ พิธีพิธีราชาภิเษก ก็ใช่เหมือนกันในวัน ฉัตรมงคลที่เราเห็นกันนะคะ ส่วนมากศาสนาพราหมณ์กับศาสนาพุทธคนไทยจะรับมาพร้อมๆกันก็มีส่วนเกี่ยวพันกันในชีวิตของคนไทยนะคะข้อสี่ศาสนาเป็นเครื่องสั่งสอนให้มนุษย์ประพฤติปฏิบัติในทางที่ถูกต้องดีงามเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อตนเองต่อประเทศชาติ นะคะ ข้อห้าศาสนาช่วยให้มนุษย์ได้ประสบความสุขสงบและสันติสุขขั้นสูง จนกระทั่งบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิตอ่ะคือหมดทุกข์โดยสิ้นเชิงได้หมดทุกข์โดยสิ้นเชิงในที่นี้ในของศาสนาพุทธก็คือการ เป็นพระอรหันต์และได้ปรินิพพานคือจะไม่มีการเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วถือว่าการพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงนะคะ ต่อมาต่อเราจะมาดูใบงานที่ครูให้ไปนะคะว่าเกี่ยวข้องกับความสำคัญทางศาสนาอย่างไรค่ะ ใบงานเรื่องความสำคัญของศาสนานะคะ ให้นักเรียนวิเคราะห์ภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ในภาพที่หนึ่งนี้ จะเป็นภาพที่นักเรียนนักศึกษามหาลัยแสดงความเคารพคาดว่าน่าจะเป็นคุณครูนะคะที่มหาลัยกับภาพที่มีคนใส่บาตรใส่ดอกไม้น่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วพวกดอกไม้นะคะที่เราทำกันใน ในวันสำคัญทางศาสนา นะคะ ต่อมา ข้อที่สองเนี่ยจะเป็นภาพวัด พระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ ภาพถัดมาจะเป็น ภาพหนุมานค่ะกำลัง เอ่อน่าจะเป็นภาพเขียนฝาผนังอยู่ที่วัดนะคะ ภาพหนุมาน นักเรียนต้องสังเกตดีๆเหมือนจะอมพับพาใช่ไหมคะมีตัวคนเล็กๆอยู่ข้างในค่ะ สำหรับนักเรียนที่สนใจศึกษาข้อมูลสามารถสืบค้นได้ในอินเทอร์เน็ตนะคะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็จะเป็นหนังสือ หนังสือครูก็อ่านไม่ออกว่าหนังสืออะไรนะคะน่าจะเป็นหนังสือเป็นลายกนกอาจจะเป็น คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นพระไตรปิฎกหรือเปล่านะ ค่ะ ที่มองคร่าวๆนะคะ คราวนี้มาดูว่าดูตัวอย่างว่าครูจะให้เอาในใบความรู้เนี่ย มาตอบในใบงานนี้ได้อย่างไรนะคะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูการทำใบงานนะคะง่ายๆเลยค่ะ เอาข้อความในใบความรู้ที่ได้มาใส่ ลงใน คำตอบใต้ภาพได้เขาถามว่าภาพนี้แสดงถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างไรใช่ไหมคะภาพนี้เกี่ยวกับการไหว้การแสดงความเคารพเราก็สามารถเอาในใบความรู้มาใส่ได้เช่น เราก็ตอบไปเลยว่าพระพุทธศาสนามีความสัมพันธ์กับการดำเนินชีวิตของคนไทยหรือนักเรียนจะเขียนตอบเองตามที่นักเรียนคิดว่าภาพนี้เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามแต่นักเรียนได้เลยจ้ะ ค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจศึกษาหาความรู้อ่านให้มากเขียนให้มากตั้งใจทำใบงานที่ครูให้ไปและอย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดติดตามแล้วพบกันใหม่สัปดาห์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ